จูนจะแต่งตัวไปยั่วพี่มิน
เธอดูเขาสิ ที่รัก เธอดูเขาสิเธอดูเขา
โอ้ สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้นะคะก็มาอยู่กับจูนนะคะทุกคนวันนี้นะคะจูนต้องบอกเลยนะคะ ว่าจูนอะกำลังจะอาบน้ำเว้ยทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้อาบนะจูนมาเจอนี่ค่ะ นี่ค่ะ คือชุดที่พี่มินอะเขาใส่ไปอ่อยจูนนะคะ ทุกคนนี่คลิปนี้เลยปึ๊บใครยังไม่ได้ไปดูนะคะ ไปดูได้นะคะ ทุกคนแล้วก็วันนี้จูนจะมาเอาคืนพี่มินนะคะ จูนจะแต่งตัวไปยั่วพี่มินนะคะ ทุกคน คือต้องบอกเลยนะคะว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ อันนี้จริงๆเป็นของจูนนะคะ ทุกคนจูนซื้อมาเป็นมันเป็นเซ็ตเสื้อผ้านะคะ ทุกคนแล้วจูนอะไม่ได้ใส่ เพราะว่ามันแบบโป๊ะอ่ะจูนก็เลยแบบไม่กล้าใส่นะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้จูนจะใส่ไปนอนนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวมารอดูว่าพี่มินเขาจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนเมื่อจูนแต่งตัวไปยั่วเขานะคะ ทุกคนโอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจูนขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อก่อนละกันนะคะ จูนจะยังไม่อาบน้ำนะเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อก่อนทุกคนแล้วเดี๋ยวมารอดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนโอเคไปแล้วไปแล้ว โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะจูนก็ได้แต่งตัวแบบว่าใส่ชุดแบบ วาบวิวแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตทาปากแป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะ ขออนุญาตทาปากเติมปากแป๊บหนึ่งนะทุกคน อุ๊ย อุ๊ยปังไม่ไหวอ่ะ ปังไม่ไหวอ่ะทุกคน เหมือนเจนนี่เลยอ่ะเหมือนเจนนี่เลยอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ก็เดี๋ยวมารอดูนะคะว่าถ้าจูนเข้าไปในห้องแล้วนะคะพี่มินอ่ะเขาจะรู้สึกยังไงนะคะ ทุกคนต้องบอกเลยนะว่าจูนอ่ะไม่ค่อยแต่งตัวแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันแบบมันโป๊แล้วก็เป็นคนไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ทุกคนก็ไม่รู้ว่ามันแบบเขินๆนั้นแบบ เขินๆนะดูสิ แบบ อ๋ออะไรอย่างเงี้ยแบบ เขินนะเขินไม่ไหว ขอกลับไปแต่งตัวแมนๆเหมือนเดิมดีกว่านะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้จูนด้วยนะคะ ว่าจูนจะอ่อยพี่มินสำเร็จไหมนะคะ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จูนด้วยละกันนะคะ ทุกคน <laughs> ขอร้องนะคะ มิน ดูเขาสิ ดูเขาสิ
อะไร
มิน
จูน
เธอดูเขาสิ ทำไมอ่ะ
อันนี้อะไรนะ
ดูเขา
กลัวเออน่ากลัวไป
ดูเขาก่อน
อะไร
มิน
จู
เธอดูเขาสิ มิน
หวานเหแม่ง
เธอทำไมเธอทำตัวไม่น่ารักแบบนี้เธอดูเขาสินี่เขาจะทำอะไรให้เธอดูเธอดู
ไม่เอาไม่อยากรู้
เธอดูก่อน เธอดูก่อนเธอดูก่อน ลาลา ลาลา เธอ ดูสิ เธอดูเขาเธอดูเขาก่อน เอาเขาเห็นเธอชอบใส่อะเธอก็ดูเขาสิเขาดูเธอดูเขาบ้าง
เคจูน
เธอดูเขาสิ เธอดูเขา
เคจูนจูนใจเย็นๆนะ
เธอดูเขาดิ
ใจ
เขาไม่น่ารักหรอที่รัก
จูนไม่มีคลิปอะไรจะทำแล้วใช่ไหม
รู้ได้ไง รู้ได้ไงว่าขอถ่ายคลิป
ไม่มีคลิปอะไรจะทำแล้ว
เธอดูเขา เธอดูเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
action ไหม action
action เธอจะ
เดี๋ยว
action อะไร
เขาจะต้องเซ็กซี่ใช่ไหม
เขาต้องเซ็กซี่ เขาคนที่เซ็กซี่อะคือเขา
โอเคเขาจะต้องตะลึงไปเข้าไปเปิดประตูมาใหม่
อะไร
ไปเปิดประตูเข้ามาใหม่
เขาอุตส่าห์ไปแอบแต่งตัวมาอะไรของเธอเนี่ยไม่น่ารักหรอ เราดูแหนมดิ
ขนจักรแล้โผล่แล้วนะ
เดี๋ยวนี้ทุกคนก็สังเกตกันหมดทีเนี้ยไม่ได้ถอนจริงๆ
เอารอเดี๋ยวว่าไปโกน
ไม่ถอน เธอต้องมารับผิดชอบเลย เหรอ
ล้างยัง
นี่
ล้างยังจูน
เหรอ
โอ้ย
เขาน่ารักปะ เขาใส่ชุดนี้นอนน่ารักปะ
เราจะนอนชุดนี้
ดูสิ
ต้องถอดเสื้อในก่อนนอน
เขาน่ารักปะ โอ้เธอไม่สนใจเขาเลยเวลาเธอทำวันนั้นที่เธอแกล้งเขาเธอเดินเข้ามาเขาโคตรตะลึงเลยแต่ทำไมเขาเดินเข้ามาเธอแบบขำวะ แต่กูก็ไม่น่าถามหรอกเอาจริงๆขอใหม่ได้ไหม
ได้ได้ได้
ถ้าสมมติว่าคัดนะอันนี้คือคัดนะสมมติคนเดินเข้ามาปุ๊บเธอตะลึงเลยนะ
ถ่ายคลิปเนาะไหนกล้อง
นี่กล้อง
โอเคโอเค
เอาใหม่ไงเขาอยากได้ตะลึงเขาอยากได้แบบตะลึงเอานะเดี๋ยวออกไปใหม่นะออกไปปุ๊บ
เขาต้องนอนท่าเดิมปะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวขอตะลึงแบบตะลึงเลยนะ มิน
ว้าว
เธอดูเขาสิ
ที่รัก
เธอดูเขาสิเธอดูเขาสิ
โอ้ อะไรโดนบันดาลให้เธอแต่งตัวแบบนี้
อุ้ยอุ้ย โอ้ที่รักเธอดูเขาสิ เธอดูเขาสิ
ไหนจับนมหน่อย
เฮ้ย
ขอจับนมหน่อย
โอ้ไอ้บ้า
ขอจับนมหน่อยแล้ว
เธออย่าเธอดูเขาสิเขาน่ารักไหมคะที่รัก
มายัดนมยัดนม เต้นก่อนเต้นก่อน
ชอบจะบินก่อนตึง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 
เต้นก่อน มามา
ตึงตึง นี่เหรอ นมไม่มียาจ้า โอ้ยอะไรก็ไม่รู้คลิปเนี้ย
เอาไม่เอาเหรอ
เอามาแต่ไหนไหนคลิปก็ไม่รอดเลย20 บาทก็ยังดี โอ้ยฉันไม่ถ่ายแล้วอะไรก็ไม่รู้ โอเคนะคะทุกคนสรุปว่าคลิปนี้นะคะจูนกลายเป็นตัวตลกไปโดยปริยายแล้วนะคะทุกคน ใช่ไหมที่รัก พูด
เขา ขอพาราหน่อยที่รัก ที่รักเขาขอพาราสัก 2เม็ด
ทำไมมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอเธอพูด
เขาไม่มันไม่ได้แย่แต่เธอเข้ามาตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงอย่างเงี้ยมันไม่มีความเซ็กซี่เลยเขาเป็นคนชอบ้มากนิ่งๆเข้าใจไหมนิ่งๆนิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่
ก็เขาไม่เคยแต่งตัวแบบนี เขามันไม่ใช่เขาไงมันไม่ใช่เขาไงเขาแบบมาแนวนี้ไงแล้วเขาก็คือแบบว่าตอนแรกอะตอนที่คิดว่าจะทำคลิปนี้ในใจก็คือคิดว่าก็ทำจะมาเป็นแหนมเนืองไหมวะอะไรประมาณนี้ว่าพุงเพิงมันออกหมดเงี้ยตูดเติดอะไรประมาณเนี้ยโอเคนะคะทุกคนคลิปนี้นะคะก็ถือว่ากลายเป็น มาสร้างความสนุกสนานนะคะเฮีย ให้ทุกคนดูนะคะทุกคน
ความสนุกหรือความเครียดทุกคนปวดตับกันเป็นแถวเลย
จูนทำไมไม่น่ารักเหมือนพี่มินเลยอ่ะถ้าใคร
ก็น่ารักก็น่ารักเลย
ไม่ชอบนะคะก็กลับไปดูที่คลิปที่พี่มินอ่อยจูนก็ได้นะคะทุกคนอุตส่าห์ไปทาปากมาเหมือนเจนนี่อ่ะ <laughs> อุตส่าห์ไปทาปากทาแป้งเจนนี่อ่ะ
เหมือนอะไรนะ เจนนี่ไหน
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเขาเห็นเขาดังใน TikTok ไงไอเราก็ยังไม่รู้หรอก
อ๋อ
อ่ะ <coughs> สรุปว่าเขาแต่งตัวเนี้ยเขาได้ปะเอาจริงๆถ้าแต่งตัวมาหาเธอแบบนี้ได้ปะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จูนด้วยนะคะทุกคน ไปแล้ว ไปดีกว่า ไปอาบน้ำจริงๆแล้ว อันนี้ยังไม่ได้อาบ ไปแล้ว บ๊ายบาย